ตรปังโคตรอันตรายฮะสุดในรุ่นเลยเกมนี้
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย พี จี นะคะชื่อเกมชื่อว่า Piggy Gold นะคะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยวันนี้นะคะเรามากับทุนห้าสิบบาทนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงนะกับทุนห้าสิบบาทนะคะอ่ะโอเควันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันนะว่า
Okay.
จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะวันนี้ก็ขอมาดูตลาดตาจ่ายละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยนะคะปรับ bet อยู่ที่ห้าบาทนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะไปชมกันเลยจ้า เฮ้ย ไอ้บ้า ทองคูณสิบอุ้ยโอ้โหหนึ่งพันบาทรางวัลซูเปอร์ท่านผู้ชม เปิดแรกมาก็เข้าเสยเลยงงนะ อืมงงนะ เฮ้ยอีกแล้วเหรอ ห้าร้อยบาท สุดในรุ่นท่านผู้ชมดูเอาละกัน อือหือ โอ้โหรางวัลก้อนโต โอ้โหเข้าโคตรดีท่านผู้ชมนะคะไม่เล่นไม่ได้แล้วนะสำหรับใครที่อยากเล่นอยากบวกก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะทางเราเขามีแอดมินยินดีบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะคูณสิบอีกแล้ว พันนะร้อยห้าสิบ คืนปุยมุ้ย โอ้โหไปต่อไม่รอแล้วจ้า ได้อยู่สิบห้าบาทจัดไป เฮ้ย เข้าโคตรเฮงโคตรปังโคตรอันตรายฮะห้าสิบบาท สุดในรุ่นท่านผู้ชมดูเอาละกันดูเอาละกันนะ เออไปต่อนะท่านผู้ชมฮันแน่ ฮันแน่ เฮ้ยคูณสิบ ห้าร้อย เวอร์ อือหือไหนลองเบ็ดสัก สิบบาทดูดิจะเป็นยังไงวะเออไปต่อไม่รอแล้วจ้ะสำหรับใครนะที่อยากจะเล่นเกมนี้นะก็สามารถเข้ามาปรึกษากับทางเราได้นะทางเรามีแอดมินบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ สวยสามสิบบาทไปต่อ อือหือ เบ็ดสิบบาทแลยังไงวะ อือหือ สวยดิสามสิบบาทเฮ้ยอย่างเงียบท่านผู้ชม โอ้โหรางวัลก้อนโต โอ้ยห้าร้อยบาท โอ้โห แม่ลองเบ็ดสามสิบดิ ยังไงไปดูกันเลยเออหมดจัดประหลัดบอก อือหือ เฮ้ย อืมเก้าสิบเอาไว้ก่อน สวยเก้าสิบบาท เอ้ย ตกใจหมดเลยโอ้โหคูณสิบ เฮ้ย เบ็ดสามสิบท่านผู้ชม สองพันสองร้อยห้าสิบไอ้บ้า สุดในรุ่น เฮ้ยดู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 ยังไงยังไง มาดิโอ้โหเข้าอีกแล้วฮะสี่ร้อยห้าสิบบาท โคตรเฮงโคตรปังโคตรอันตรายฮะสุดในรุ่นเลยเกมนี้ ทำไมโอ้โหสุดจัดเลย ไปต่อไปต่ออีกสักนิดนะคะสองสามเปิดไป แหมเอาแบบว่าให้เข้าไอเนี่ย ตัวหมูอ่ะเออ ไม่เห็นตัวหมูสักทีว่า เอ้ยไอ้บ้าตกจุยหมดเลย โอ้โห พันห้า รู้เรื่องฮะรู้เรื่อง บอกเลยว่ารู้เรื่องฮะโอ้โหก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเออเราว่าไว้พอแค่นี้กว่าทุนห้าสิบบาทกำไร เจ็ดพัน กว่าเออเล่นไปแหมเผลอจะไม่รอดนะท่านผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกัน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า